อ่าสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ KruJazzGame นะฮะ วันนี้เราอยู่กับ Saintsrow the third yeah yeah อ่าอ่า yeah <laughs> ในวันนี้เราจริงๆเราวันนี้เราไม่ได้มาทำภารกิจหลักนะฮะเราไม่ได้ทำ คือเป็นความที่อยากจะอัดแบบ นอกรอบ มั่วๆ โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยแต่ว่า ขอไปยังที่หมายก่อนแป๊บนึงนะอ่าโอเคนะฮะตอนนี้เราอยู่บนตึกเพนท์เฮาส์ของฝ่ายเรานะฮะ ตัวละครตัวนี้ของผมเป็นเลเวลสี่สิบสี่นะฮะ เล่นในโหมดง่ายเพราะว่าผมเล่นพวกเกมก็ไม่ค่อยเก่งปกติจะเล่นโหมดง่ายตัวนี้ก็เลยตอนแรกได้มาก็เลยเล่นโหมดง่ายกันฮะ อันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ ที่ได้ใน แผ่นนะฮะ ถ้าเกิดใครมีเวอร์ชันที่เป็นปลดล็อกของ processor เฟงกิแล้วก็จะมี ตัวนี้นะฮะ โดยภารกิจวันนี้ที่เราจะทำกันก็คือ การขโมยเฮลิคอปเตอร์สองลำ ลำโจมตีลำหนึ่งลำขนส่งลำหนึ่งนะฮะ ซึ่งก็ไม่รู้จะทำสำเร็จหรือเปล่า ต้องลองดูกัน ไปเลย หลายคนอาจมองว่าเอ้ยเอาเครื่องบินแบบนี้มามันก็โกงนี่วะอ๋อถึงเวลาจริงผมไม่ได้ขับมันไปตลอดแล้วครับแต่ผมก็ต้องลงมา ถึงแล้วครับเขตแดนทหารฮะ ถึงแล้ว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  โอ้โห ครับลำไหนดีลำไหนดีไอ้เจ็ด โอ้ย นี่เป็นไงมึง อ่ะฮะ จะไปทันไหมไปทันไหมทันไหม ไปเลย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  ตอนนี้ลำแรกมาอยู่กับเราแล้วนะฮะ <laughs> มาดิมาดิมึงตามมาดิ ตามมาดิ นั่นครับโอ้โห เอ้ยเป็นไงล่ะ อือ ตายซะ ใกล้ละไปอ่ะ <laughs> อ้าวกดลงกดอะไรวะ โอ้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  อ่าสวยแล้ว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 กดลงกดไลค์กดลงกดไลค์ อ๋อนี่ไงเจอแล้ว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 ลงลงลงเร็วเร็วเร็ว เอ้ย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  เรียบร้อยครับปกติเราเข้ามาในนี้ก็ เราก็จะรอดพ้นภัยนะฮะเข้ามาในบ้าน เย่ฮ่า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  ได้แล้วครับคอปเตอร์หนึ่งลำกับภารกิจนี้ เราจะไปเอาอีกลำหนึ่งกันนะ เมื่อกี้เราสีดำไปเอาสีขาวไปนะ ไป ไปกันเลย ซิ่งไปเลยแมกนัมว้าว โอ้ โอ้ย <laughs> ใกล้ถึงเป้าหมายของเราแล้วนะฮะ ลงแล้วไปเลยไปเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไรเฟิลยิง อืม และเครื่องบินที่เราจะเอาลำต่อไปคือเครื่องบินแบบประเภทขนส่งนะฮะ เครื่องบินประเภทนี้เราจะเอาตัวรอดลำบากเพราะเราไม่มีปืน อือไปเร็ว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  Let's go let's go ค่อนข้างจะช้าทีนะฮะ แต่ว่าได้มาแล้วลำที่สอง โอ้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  อย่ายิงอย่ายิงอย่าเพิ่งยิง ใครที่มีบ้านหลังนี้นะสบายเลยนะมันเอาของพวกนี้ง่ายมาก โอ้ ลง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  ชึบ เรียบร้อย <laughs> โอเคครับวันนี้ถ่ายเล่นๆนะฮะ เอา บ้องบ้องเอามันๆเฉยๆฉะนั้น ไม่มีอะไรมากครับ ขอสอยอะไรหน่อยแล้วกันมาเปล่ามาเปล่า ไหน ไหนเมื่อกี้ใครเปรี้ยวมา ไหน มาดิ โธ่ไม่แน่จริงนี่ว่า ไม่แน่จริงนี่ว่าใช่ไหมไม่แน่จริงนี่ว่า อ่าโอ้โห
My dad Whatever, I have seriously good
โอ้
She ain't all that.
โอเคครับ วันนี้ก็คงเอาแค่นี้นะอาจจะไม่ฮาไม่อะไรเท่าไหร่แต่ว่า เออนี่แหละเพลินสุดแล้ว <laughs> เล่นเกมนี้ผมไม่ค่อยอะไรมากมายเอาเพลินอย่างเดียว แล้วเครื่องบินที่ได้มาเมื่อกี้นะฮะ นี่ครับเจ้านี่อีเกิลตัวนี้นี่เอง แล้วก็อีเกิลมาขนส่งนะครับ ซึ่งคิดว่าเอาไปเล่น multi น่าจะได้อะไรมากขึ้นนะนะ เอาไปแว้นให้ดูสักรอบแล้วกันไหนๆก็แซงมาละ อื
I love this.
เป็นไงฮะ ประสิทธิภาพไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะ อืม นี่เป็นไงล่ะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะฮะ missile ของเกมนี้คือแบบบางที บางอันสามารถควบคุมได้โดยการหมุนเมาส์นะฮะ อย่างถ้าเกิดเป็นปืน อาร์ พี จี ของเราฮะ จะสามารถหมุน จะสามารถเคลื่อนที่ ตัว missile ได้โดยเมาส์นะฮะ นี่คือประสิทธิภาพของเจ้าคอปเตอร์อีเกิลลำนี้นี่เอง ส่วนใครที่อยากได้จริงๆผมไปขโมย คอปเตอร์พวกนี้นะฮะ ผมไปขโมยมาตั้งแต่ผมเลเวล ยังแบบ อืม ยังไงดีล่ะ เลเวลยังน้อยๆอยู่นะ คือได้บ้านหลังนั้นมาใหม่ๆเลย เพราะพอเราได้มอเตอร์ไซค์บินได้จาก Professor เกงกินะฮะ พอเรามีมอเตอร์ไซค์บินได้ตัวนั้นปุ๊บมันจะง่ายขึ้นเลยนะ เราบุกเข้าไปเอาง่าย แต่ง่ายๆว่าอย่างแรกที่คุณต้องอัพเนี่ยพวกเลือดพวกอะไรเนี่ยจำเป็นที่สุดนะฮะ เพราะไม่งั้นคุณไม่ทนแน่นอน stamina อย่างเมื่อกี้ผมได้ ผมได้อัพถึงขนาดที่ว่าวิ่งวิ่งสูงสุดโดยที่ไม่ลด stamina แล้วนะฮะ ฉะนั้นแล้วก็ เลยเอามาได้ง่ายๆ โอเคครับคลิปนี้ เท่านี้ก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเจอกันใหม่ครับ โอ้